สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาตำน้ำพริกปลาร้านะคะเราจะใช้พริกนี่นะคะ พริกขี้หนูแบบนี้นะคะแล้วก็กระเทียมนะคะเอาไป คั่วในกระทะใส่กระเทียมหัวหอมนะคะไปคั่วในกระทะให้เหลืองๆนะคะเหลืองๆเสร็จแล้วเราก็เอามาตำแบบนี้เลยนะคะ ตำเป็นแบบนี้นะคะเราจะเป็นน้ำพริกปลาร้าอย่างเดียวนะคะปลาร้าของเรานะคะ ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะอุ่นทำสะอาดนะคะสะอาดไปนะคะเราก็จะกิน นี่นะคะช่วงหน้าร้อนเราก็ ก็ให้สะอาดนะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนท้องเสียง่ายนี่นะคะเราก็ตามไปเลยนะคะ ก็มีนะคะในโคกนี้ก็มีนะคะ หัวหอมกระเทียมพริกที่คั่วเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็อยู่ในในในนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเราก็มาตำนะคะตำนี่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะตำให้เขามีแบบหยาบๆนะคะแล้วเราก็จะมาจัดผักกันนะคะ นะคะมันอาจจะกระเทือนหน่อยนะคะเพราะว่าเราใช้เราตำนะคะ นี่เราเอาน้ำปลาร้าไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะตำลงไปนะจ๊ะ ตำให้ ให้หยาบหน่อยนะคะพอดีพอดีละค่ะ ถ้าไม่เค็มเราก็จะใส่ลงไปนะคะใส่แบบน้ำน้ำพริกปลาร้าหรือว่าใส่ให้ ให้เค็มหรือว่าให้หวานแล้วแต่ ใจเราจะชอบนะคะว่าเราจะใส่แบบไหนนะคะ ให้อร่อยนะคะนี่นะคะเราก็ตำ ค่ะตำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ตามไปอีกนะคะ แล้วเราก็ชิมด้วยนะคะ เราจะไม่ใส่ปลาทูไม่ใส่อะไรจะเป็นพริกล้วนๆนะคะ พริกกับน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะ ค่ะตามไปแบบนี้นะคะ ตามแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ คอย ถ้าใครกินเผ็ดมากนะคะไม่เผ็ดเราก็ใส่ไปได้อีกนะคะใส่พริกป่นได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราผสมพริกป่นนิดนึงนะคะให้ให้มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วเราก็ตามลงไปนะจ๊ะ ค่ะค่ะตามลงไปนะคะ ค่ะตามไปนะคะเราก็จะมีผักนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดผักนะ จัดผักผักผักเอาไว้นะคะ
ผมก็เลยบอกว่าไปวันไหนก็ ผมก็เช้าอยู่แล้วพี่ คือว่า แต่ว่าเราก็คุยด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ได้ยินนะเพื่อน เอาไหมเพื่อนรู้ยังไงคน
เราก็จะนะคะเราใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะเราใช้น้ำตาลทราย
ดูก่อนดูก่อน
ค่ะใส่น้ำตาลทรายไป แล้วก็ตำ ถ้าไม่เผ็ดแล้วนะคะเราลองใส่ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรนะคะเราก็ตำเป็นน้ำพริกเป็นพริกนะคะ แล้วก็บีบน้ำนี่ค่ะน้ำมะนาวก่อนนะคะ แล้วเราลองชิมดูนะ ว่าเขาจะเปรี้ยวหรือจะอะไรนะคะเราก็บีบลงไปอุ้ยหล่น หล่นไปชิ้นหนึ่งแล้ว อืมค่ะ ถ้าไม่เค็มนะปลาร้าไม่เค็มก็เติมน้ำปลาไปหน่อยนึงนะคะ อย่างนี้นะคะเราก็มาคลุกเคล้ากันเลยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากนะคะมีหัวหอมกระเทียมพริกเอาไปคั่ว ในกระทะก่อนนะคะเอามาตำ เราใส่น้ำปลาร้านี่นะคะใส่ลงไปเลยให้หมดนี่นะ ให้หมดเลยจ้ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ค่ะ เขาจะออกสีเข้มข้นนะคะ แต่จะอร่อยนะ ค่ะเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะว่าเขาเค็มไหมไม่เค็มเราก็ใส่น้ำปลาลงไป ค่ะ เราใส่น้ำปลาลงไปนะคะเราจะชิมดูนะคะ ถ้าไม่แต่คงจะเผ็ดอยู่แล้วนะคะชิมดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำต้มนิดนึงเพื่อ ไม่เค็มนะคะ นี่นะคะเติมไปเติมน้ำมะนาวไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำมะนาวไปด้วยนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะ ค่ะเดี๋ยวจะได้ความอร่อยเกิดขึ้นนะคะ อืมสุดยอด ไม่ต้องเติมน้ำปลาเพราะว่าปลาร้าเค็มแล้ว อยากจะกินรสชาติเผ็ดเติมพริกป่น แค่นี้พอ ค่ะเห็นไหมคะมันจะมีรสเข้มข้น คนก็ขายของนะคะขายข้าวสารบ้างขายอะไรบ้างแล้วแต่นะคะเดี๋ยวเอานี่ไปเราจะมาตักกันเลยนะจ๊ะ มาตักน้ำพริกกันเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะมันจะเข้มข้นนะคะพริกไม่ต้องตำหยาบนะคะตำพอดีพอดี นี่ค่ะเดี๋ยวเรานี่นะคะ นะคะ ตำเป็นเป็นลักษณะนี้น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้า ให้ให้ให้เขาออกแล่นใบสักหน่อยนะ ถ้าไม่แล่นใบมันจะไม่ จะไม่อร่อยมันละเอียดเกินไปก็ไม่ค่อยอร่อย ให้เห็นใบนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะจะได้สักหนึ่งถ้วยแล้วเห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวก็ตั้งตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีผักล้อมๆนะคะ ขอเอายกครกก่อนค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำผักจัดผักเลยนะคะ จัดผักเลยจ้า ประมาณนี้นะคะผักอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะเพราะว่าเราแช่ตู้เย็นเอาไว้นะ ค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะผัก ใส่แบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ เราจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะล้างล้างไปนะ แค่ล้างให้เกลี้ยงไอ้นี่เราแช่น้ำเย็นนะคะผัก เราล้างมาสองรอบแล้วนะคะรอบที่สามนี่คะเราแช่น้ำเย็นให้ผักเขาดูสดชื่น น่าทาน น่าทานไปเลยจ้า อันนี้เราก็จะใช้เป็นใบเลยนะคะ เป็นลูกบ้างนะคะบางคนชอบกินแบบ นี่นะคะ นี่เราก็ตัดหัว แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ให้ดูน่ากินหน่อยนะ ตัดไม่กินแบบนี้เป็นคำๆนะคะ เป็นคำๆ เราก็จะได้นะคะ น่ากินนะคะ บางอันนะคะ บางอันนี้เราเราจะไม่นี่แหละค่ะเราจะทำสลับกัน บางคนก็กินแบบยาวๆนี้นะคะ ให้แช่น้ำเย็นนะคะพอหั่นเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำเย็นเลยจ้ะ นี่ค่ะนี่เราก็ผัดแบบนี้เลย ค่ะ หั่นลงไปนะคะให้ได้เป็นคำๆเลยจ้าอันนี้เราก็จะทำลักษณะนี้นะคะใครจะกินผักจิ้มหรือให้อร่อยนะคะก็ใช้พริกตามแบบนี้คือว่าน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้ากลมกล่อมรสแซ่บๆนะคะ แซ่บๆเลยจ้ะเราใส่เราจะไม่มีปกไม่มีเนื้อ ไม่มี ไม่มีเนื้อนะคะแล้วก็ไม่มีปลาตามลงไปนะคะเรามีหัวหอมกระเทียมพริกขี้หนูนะคะไปคั่วก่อนนะคะคั่วให้ร้อนๆให้พริกเขาเหลืองแล้วเราเอามาตำนะคะมาตำเราจะได้รสชาตินะคะที่ดีและสดชื่นเลยนะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่แบบว่าเรากินแล้วก็ประทับใจของเราไปเลยนะคะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ส้มตำปลาร้านะพร้อมผักรสแซ่บๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปเลยนะคะค่ะ เป็น เป็นรสชาติที่เรากินแล้วนะคะประทับใจเลยนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะด้วยน้ำพริกปลาร้ารสแซ่บๆจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดไปเลยจ้านะคะค่ะพร้อมผักนะคะน้ำพริกปลาร้าพร้อมผักบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย